สวัสดีครับผมเอ็ดกฤษดาชวรทิพย์กับรายการขี่เสือเที่ยว
ขี่เสือเที่ยววันนี้ยังคงอยู่ที่บางกระเจ้าปอดขนาดใหญ่ของกรุงเทพ โดยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ บางกระเจ้าถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่สีเขียว และเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การเพาะปลูก ทำให้พื้นที่แห่งนี้ไม่มีการก่อสร้างตึกหรืออาคารที่มีความสูงเกินกว่ากำหนด ทัศนียภาพของที่นี่เลยยังคงสวยงามร่มรื่นอยู่ สำหรับการเดินทางมาบางกระเจ้า วิธีที่สะดวกที่สุดคือทางเรือ โดยสามารถข้ามเรือได้ที่ ท่าเรือบางนา ท่าเรือคลองเตยนอก และท่าเรือช่องนนทรี
และตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่บ้านลุงกุลฮะก็มาแวะพักกินข้าวกันแป๊บหนึ่งซึ่งตอนนี้ลุงกุลเขาก็ไม่อยู่ออกไปรับทัวร์ปั่นจักรยาน ก็ยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง อุ้ยมีกาแฟด้วยฮะ กาแฟสำหรับนักปั่นวันนี้เราขออะไรง่ายๆข้าวกะเพราหมูสับฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ขอเป็นชาเขียวนมสด และนี่ครับ ชาเขียวนมสด ก่อนข้าวจะมาเราขอทานนี้ก่อน อร่อย
แล้วค่ะ
ว้าว ขอบคุณครับ และก็มาแล้วฮะ ข้าวกะเพรากรอบไข่เยี่ยวม้า ซึ่งก็ไม่เหมือนกับที่ผมสั่งไปใช่ฮะ เพราะว่าผมไปเปลี่ยนมาเมื่อกี้ พอดีอยากกินกะเพรากรอบ หน้าตาน่ากินมาก เราขอทานก่อนนะฮะ เราก็ตักใบกะเพรากรอบมันขึ้นมานะครับ น่ากินชัวร์อืม รสชาติอร่อยมาก The best urban oasis of Bangkok ร้ายกาจมากเลยที่ สวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอยากจะให้คุณลุงแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อกุลสาธิตานุรักษ์นะเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในกระเพาะหมูเนี่ยนะก็คือ คือก็เป็นที่ที่ว่าเป็นที่อากาศดีที่สุดอะไรเงี้ยนะคือ The Best Urban Oasis of Asia นะนิตยสารไทม์ลงเมื่อปีคริสตศักราชสองพันหกนะของเราติดอันดับเจ็ดของโลกเหมือนกัน
ผมเห็นข้างหลังมีรถจักรยานจอดเต็มเลยอันนี้คือ
ครับ อ่าครับ คืออันนี้คือคือลุงก็ให้พวกนักท่องเที่ยวที่มาแล้วไม่มีจักรยานมาก็มาเช่าที่ลุงก็ได้
อ๋อคือเช่าแล้วก็ปั่นเล่นเลย
อ่า อ่าไปใช่ใช่ไปเล่นถ้าเขาสามารถรู้เส้นทางก็ไปเองได้ถ้าไม่รู้ก็จะให้ลุงนำก็ลุงก็นำไปให้
ลุงคิดยังไงครับต่อเที่ยวเวลาลุงพาไปฮะ
อ๋อ อันอันนี้การนำในการเที่ยวเนี่ยลุงก็ไม่ได้ตั้งราคาค่างวด
คุณลุงไม่ได้กำหนดราคาว่าอ่ะระยะทางใกล้เอาเท่านี้ระยะทางไกลเอานี้อ๋อไม่มีฟิกราคาเลย
อ่าไม่ไม่กำหนดนะไม่ใช่ใช่ใช่ เออเออใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ไม่ผิดก็ลุงทำด้วยใจรักแล้วก็ ในฐานะที่ลุงเล่นจักรยานมา ตั้งแต่ลุงทำงานเออมันดีต่อสุขภาพเรา
อืม อืม
แล้วพอเราอายุมากๆเราก็ทำกิจกรรมอะไรเพื่อสังคม
อืม อืม
ก็อันนี้ก็คือการเป็นความสุขของลุงก็โอเคลุงก็ไม่ได้หมายเรื่องเงินทองอะไรนี่เท่าไหร่นะก็ก็ก็ทำด้วยใจรัก
อืม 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 ก็คือถ้าใครสนใจก็คือสามารถมามาหาคุณลุงได้ให้คุณลุงพาเที่ยวพาทัวร์บางกระเจ้านี้ได้เลย
อ่ามามาติดต่อ ครับ อ่าได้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 
ที่บางกระเจ้าเนี่ยฮะ
อ่า
มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบเด่นๆหรือว่าน่าไปไหมฮะ
อ่า ก่อนอื่นเราต้องรู้ที่บางกระเจ้าเนี่ยเราแบ่งแบ่งออกเป็นหกตำบลเนื้อที่ทั้งหมดประมาณหมื่นกว่าไร่นะ หมื่นกว่าไร่หกตำบลนะแล้วสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอ่ามันก็กระจายอยู่แต่ละตำบลนะ
อืม ครับ
อย่างเวลานี้ขึ้นชื่อหรือว่าเป็นหน้าเป็นตาหน่อยก็คือตลาดน้ำบางน้ำผึ้งและนอกนั้นก็จะเป็น ที่อนุรักษ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนป่าชุมชนบางน้ำผึ้งเนี่ยก็จะเป็นสวนป่าที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มีทางจักรยานรอบสวน นะ
อืม
แล้วก็เข้าไปตรงทางมรกตทางมรกตนี่ก็จะเลียบคลองบางน้ำผึ้งนะตลอดแนวจนกระทั่งไปออกที่แม่น้ำเจ้าพระยาไปที่ตลาดน้ำได้
อืม อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ฮะเรามาคนเดียวนี่ก็อย่างนี้ก็เที่ยวได้เหมือนกัน
อ่า อ่า ก็เที่ยวได้เที่ยวได้ก่อนอื่นท่านนักท่องเที่ยวมาหาลุงเนี่ยลุงก็จะถามจุดประสงค์เขายังไงเพราะว่าการขี่จักรยานเนี่ย
อืม
ศักยภาพแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะ
อืม
บางคนมาขี่ฉับฉวย
อืม
อาจจะมีเวลาน้อยสองสามชั่วโมงหรือบางคนเข้ามาก็เจาะจงเขาจะไปทางเกี่ยวกับวัฒนธรรมอยากจะดูโบสถ์เก่าวัดเก่าอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องต้องแยกออกให้เขาแต่ละจุดประสงค์เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะ
อืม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  คุณลุงจัดคุณลุงจัดทริปจักรยานพาเที่ยวในกี่ปีแล้วครับ
อันนี้ก็คือเริ่มต้นขึ้นมา อาจจะโดยบังเอิญก็ได้ลุงชอบจักรยานมาก่อนแล้วก็ มีทางสปภ.กับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
อืม
เข้ามาส่งเสริมการท่องเที่ยวในนี้นะเพราะว่าอาจารย์ท่านหนึ่งในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเนี่ยท่านเป็นคนที่นี่นะท่านก็เล็งเห็นว่าศักยภาพของ บางกระเจ้าเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งที่ ส่งเสริมให้เป็นการท่องเที่ยวได้เขาก็ไปชวนสวพ.ซึ่ง
อืม
ตัวนี้ก็ย่อมาจากสำนักงานพัฒนา เศรษฐกิจจากฐานชีวภาพนะเข้ามาแล้วก็มาสำรวจมาวิจัยทำเป็นเรื่องเป็นราวมีหนังสือเป็นขั้นเป็นตอน
อืม
แล้วก็เชิญตัวแทนแต่ละตำบลในนี้หกตำบลก็อาจจะตำบลละสามสี่คนใครถนัดด้านไหนก็
อืม อืม อืม
ไปเชิญเข้ามาอย่างลุงก็ อ่าเป็นตัวแทนของตำบลบางยอแต่ลุงถนัดเรื่องจักรยานลุงก็วางเส้นทางให้เขา
อืม อืม อืม
ทำให้เขาอ่าก็เป็นที่พอใจแล้วก็เขาก็จะทำแผนที่ออกมาดังที่
อืม
น้องๆได้เห็นนี่แหละนะ
อ๋อ
สามเส้นทางนะมีทั้งไกลและระยะกลางระยะใกล้อะไรเงี้ยสามเส้นทางเราก็วางไว้ให้
แล้วก็ทัวร์ของคุณลุงอะฮะ
อ่า
มีวันไหนบ้างแล้วก็กี่โมง
ก็ก็แล้วแต่ นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวนะ
อ๋อก็คือมามาตอนไหนก็ได้ทุกวันเลย
ถ้าว่าง ใช่ ใช่ใช่แต่เสาร์อาทิตย์นี่ต้องบอกล่วงหน้าเพราะว่าบางทีมันมีอ่าใช่เต็มมันไม่เต็มแต่เราสามารถที่หาคนทดแทนให้ได้อย่างอย่างลูกเขยลุงก็ช่วยแล้วอย่างสมาชิกจักรยานถ้าจำเป็นจะต้องมาวันเสาร์เนี่ยทั้งทั้งที่ลุงติดงานเนี่ยแล้วก็ลุงก็จะถามเขาว่าเออเดี๋ยวให้คนอื่นนำได้ไหมอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ เต็ม อืม
ถ้าได้ก็มาเออ
อ๋อแล้วแต่แต่ก่อนนี่คือต้นไม้เยอะกว่านี้เยอะเลยปะ
โอ้
เยอะใช่ไหม
เยอะมากใช่บ้านนี่นับหลังได้ <laughs> ฮะ
เดี๋ยวนี้ปลูกกันปลูกกันนับหลังไม่ได้ละ
เออใช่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 ปลูกกันนั่นโอ้แล้วเดี๋ยวนี้คนต่างถิ่นเข้ามาอยู่เยอะ
อืม แปลว่าเราทางเราพวกเราทุกคนก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ตรงนี้ไว้เนอะ
เออ เออใช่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 อนุรักษ์สิ่งนั้นใช่
อืม ไม่งั้นไม่งั้นก็จะหมดไป
เพราะว่าเออโลกเออโลกโลกมันเปลี่ยนไปอ่ะนะเดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันก็ไฮเทคแล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเงินมันอยู่กับเงินตัวเดียวอ่ะ
อืม
นะที่จะบันดาลความสุขนะช่วง
ก็คนยิ่งจำนวนเยอะขึ้นก็แต่ทำจริงนะคนยิ่งจำนวนเยอะขึ้นเราก็จำเป็นที่จะต้องอนุรักษ์ธรรมชาติเหล่านี้ไว้ไม่งั้นมันก็จะไม่มีเหลือ
เออใช่ อืมเออใช่ ก็อนุรักษ์เออ อืม ใช่
ไม่ต้องถึงรุ่นหลังหรอกให้รุ่นเราเนี่ยแหละ
ใช่ใช่เราจะมันก็จะหมดเห็นเห็นใช่
ใช่ให้รุ่นเราเนี่ยแหละได้อยู่ได้อยู่กับมันบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า อ่า
เข้ามาอยู่กับธรรมชาติมันก็จะทำให้แบบตัวเองอะเออแบบเขาเรียกว่าเหมือน
อืม
refresh ตัวเองอะเนาะ
เออใช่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 
อืมไม่ไม่งั้นก็อยู่แต่กับฝุ่นกับควันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดี
เออใช่ใช่ใช่อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากเลย
อ่ายินดีครับยินดีครับอ่าก็ก็อ่ามีโอกาสก็เข้ามาเที่ยวได้
ขอบคุณมากครับเดี๋ยว ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ฟ้าเริ่มฟ้าเริ่มมีแดดแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมต้องรีบเอาไปปัดก่อน
อ่าอ่าพาพวก อ่าหมดแล้ว อ่า ครับครับโอเคครับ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 
โอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ปลากัดนะฮะเลยสวนศรีนครเขื่อนขันธ์มานิดเดียวเองตรงมาก็จะเห็นป้ายเลยพิพิธภัณฑ์ปลากัด ที่นี่เยี่ยมจริง สวยมากเขาจัดเป็นสวน แล้วก็มีคาเฟ่แต่ตอนนี้เรามาดูปลากัดกันก่อนมา
พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทย เกิดขึ้นจากเจตนารมณ์เพื่อส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในรูปแบบศูนย์การเรียนรู้ที่มีชีวิต และยังเป็นสถานที่ของการร่วมมือร่วมใจของชุมชน เป็นที่แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับปลากัด ภายในจัดแสดงปลากัดสายพันธุ์ต่างๆ ทั้งในด้านข้อมูลและความสวยงาม และยังมีการจัดแสดงพันธุ์ปลาที่มีแหล่งกำเนิดจากแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย
ครับและด้านหลังของเรานี้ก็คือเป็นตู้ปลากัดจากที่เราเห็นคือปลากัดเนี่ยรวมอยู่รวมกันเป็นฝูงเลยตามจริงเนี่ยคือปลากัดจะไม่สามารถอยู่รวมกันได้แต่ถ้าคือมีเขาเรียกว่าอยู่มาตั้งแต่เด็ก มันก็จะรู้กันเหมือนประมาณว่าเป็นพวกเดียวกันไงมันก็จะสามารถอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าสมมติเราเอาปลาตัวอื่นใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะกัด เนื่องด้วยว่าปลากัดเนี่ยมันมีลักษณะหนึ่งก็คือลักษณะห่วงที่และปลากัดเนี่ยมีฉายาฉายาหนึ่งเขาเรียกว่านักสู้แห่งสายน้ำ ชื่อเทเป็นบาทเนี่ย ปลากัดอยู่ด้วยกัน เห็นไหมฮะพอมันเห็นนิ้วผมปุ๊บมันมารวมกันเลย มันจะมากัดนิ้วผม ก็มาที่นี่เราก็ได้รู้จักสายพันธุ์ปลากัดกันนะฮะว่าปลากัดมีกี่สายพันธุ์แล้วก็ถ้าปกติแล้วเนี่ยคนเลี้ยงปลากัดเนี่ยก็มาที่เนี่ยก็จะรู้ด้วยว่าปกติแล้วเนี่ยปลากัดเขามีโรคหรืออาการอะไรบ้างก็สามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่ด้วย เขาก็จะมีให้ดู แล้วก็ที่เนี่ยฮะยังมีคลินิกด้วยเอาไว้รักษาปลากัด ครบเครื่องจริง ครับและท่านใดที่สนใจจะมาพักผ่อนที่นี่ฮะก็สามารถมาได้เลยทุกวันเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นที่พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยครับบ้านสวนปันธารา เหมาะสำหรับนักปั่นทุกท่านอย่างยิ่งเพราะที่เนี่ยสบายมาก
เข้าชมฟรี
และก็ ที่นี่เข้าชมฟรีครับ ผมลืมบอกไป นี่คือทางปูนเขียวครับหรือว่าที่ทางลุงกุลเขาเรียกว่าเส้นทางมรกต แล้วอยากจะถามหน่อยครับว่าทำไมถึงตั้งว่า Bangkok Tree House ฮะ
Bangkok Tree House โดยคอนเซปต์หลักของมันเนี่ยเราอยากได้ห้องพักบนบนต้นไม้ในการก่อสร้างเอาเข้าจริงเนี่ยเรามีอุปสรรคบางอย่าง
อืม
ทำให้เราไม่สามารถที่จะสร้างในคอนเซปต์แบบนั้นได้คือในตอนที่สร้างนี่ครับมันมีเราสร้างจริงๆละ
อืม
แต่ว่ามีต้นไม้หักโค่นเราเลยต้องแก้ไขปรับเปลี่ยน เลยเหลือแต่เป็นโครงสร้างแต่เราก็พลิกแพลงอีกแบบหนึ่งเหมือนกันก็คือมา
อืม อืม
มาเป็นหนึ่ง type ห้องของเรา
แล้วตอนเปิดมาครับพี่ได้รับเสียงตอบรับดีเหมือนกับทุกวันนี้ไหม
ได้รับเสียงตอบรับดีมาก
ดีมากใช่ไหม
ดีมากทั้งจากชาวต่างชาติและคนไทย
เวลาที่คนมาพักเยอะนี่จะเป็นช่วงเวลาไหนฮะช่วง
จะเป็นอ่าจะเป็นทุกเสาร์ครับทุกวันเสาร์ใช่วันหยุดที่เราจะมีตลาดน้ำอะไรเงี้ย
ทุกเสาร์ อืม
จะมีจะมีคนไทยเข้ามาพักเยอะมาก
แล้วคนกรุงเทพนี่มาพักเยอะไหมฮะ
มาเยอะครับ
มาเยอะ
ส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพทั้งนั้นเลยครับผม
อ๋อแล้วเห็นข้างหลังนี้มีร้านอาหารด้วยก็คือร้าน
ใช่ใช่
ปกติถ้าสมมติว่าคนไม่มาพักนี่ก็
มาทาน
ไม่มีมาทานกันด้วย
ใช่ครับ
แล้วเส้นทางการเดินทางมาที่เนี่ยฮะ
เส้นทางการเดินทางในสโลแกนของเราจาก บี ที เอส บางนาเพียงสิบนาทีเท่านั้นสามารถถึงโรงแรมได้เลยก็คือจาก บี ที เอส บางนาตัวแขกอาจจะ
เออ
ต่อแท็กซี่หรือต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้
เออ
มาลงตรงท่าเรือสัมภวุฒิแล้วก็
อืม
ต่อเรือหางยาวลงโป๊ะของโรงแรมก็จะถึงไม่เกินสิบนาที
อ๋อแล้วถ้าสมมติว่าเป็นนักปั่นผมปั่นจักรยานมาใช่
ครับ ปั่นจักรยานนักปั่นใช่ไหม นักปั่น ก็อาจจะต้องใช้เรือข้ามฟากหน่อย
เรือข้ามฟาก
ใช่ครับจากท่าเรือตรงท่าเรือสัมภวุฒิจะมีเรือข้ามฟากอยู่
แล้วทำไมการการตกแต่งถึงต้องใช้ไม้ไผ่เนี่ยเออ
ไม้ไผ่เยอะ ด้วยความว่าที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นคล้ายๆกับดงไม้ไผ่ เจ้าของเนี่ยเขาชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติด้วยแหละ
อืม
ธรรมชาติอยู่แล้วเขาชอบอยู่แล้ว แล้วก็เขาชอบไม้ไผ่ครับจะสังเกตได้เลยในห้องอาหาร
อืม อืม
ไม้ไผ่เนี่ยมีประโยชน์มาก ตอนกลางวันเป็นสิ่งตกแต่งเป็นโมบาย
อืม
ก็ตอนกลางคืนจะให้แสงสว่าง เพราะว่าเราเราอาจจะมีการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยฮะใส่หลอดไฟอะไรเข้าไปก็ว่าไป
อืม อืมใช้อีก
ใช่ครับส่วนตอนกลางคืนเนี่ย
อ๋อ
มันเข้าสีเขียวด้วย
อะไร
จะเป็นที่อยู่ของค้างคาวใช่
อ๋อตรงนี้เป็นที่อยู่ของคาว
ใช่ แต่มันก็ไม่ได้มีเป็นเป็นฝูงเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณเจ็ดแปดตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ เมื่อกี้พอดีไปทานอาหารมาแล้วก็เห็นว่าเป็นใบเสร็จใบไม้เอออันนี้คือ
เป็นใบเสร็จจริงๆครับ
เป็นใบเสร็จจริงๆคืออันนี้ทำมาจากใบไม้เลย
จริงๆใช่ เราไปเด็ดเอาจากด้านข้างเลย แล้วมาเขียนเลย มาเป็นบิลเลย
เอาเด็ดมาแล้วก็เขียน
ใช่ใช่เราเราใช้ทุกอย่างให้
อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อบิลอะไรให้มันให้มันเปลืองอะไรพวกเนี้ยฮะเราใช้ของธรรมชาติทุกอย่าง
อืม
โรงแรมเราจะเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติทุกอย่าง
อืม
พลังงานในห้องอาหารเราก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์หมดเลย
อยากจะให้พี่แนะนำหน่อยครับว่า ถ้าสมมติคนมาเที่ยวที่นี่ ต้องทำยังไงบ้างแล้วก็มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
โอเคครับ ในเรื่องของเอ่อคนที่สนใจชื่นชอบในในสไตล์ที่ที่อยากจะมาพักผ่อน
อืม
ที่ได้อารมณ์เหมือนกับไปต่างจังหวัด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็มากับก็มาพักที่เราได้ช่องทางในการจองห้องพักก็คือเราจะอ่าจองห้องพักผ่านอีเมล
อืม อืม
ก็คือจะมีอีเมลที่ชื่อ stay at bangkok tree house com
อืม
ครับผมส่งความต้องการเข้ามาว่าอยากจะเข้าพักในวันไหนเช็คเอาท์ในวันไหน
อืม
และอีกช่องทางหนึ่งก็คือจะเป็นอ่าช่องทางของจองโดยตรงกับ Agoda
อ๋อ Agoda อืมยังไงเดี๋ยวต้องขอขอบคุณพี่มากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม Agoda ด้วย ครับผม ได้ครับ ขอบคุณมากเหมือนกันครับ ขอบคุณมากเหมือนกัน
ไม่อยากจะเชื่อเลยครับวันนี้ถึงแม้ว่า อากาศจะไม่เป็นใจฝนจะตกตลอดเวลาแต่เราก็ สิบแปดกิโลฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะในวันนี้ ทั้งอิ่มทั้งสนุกกันมาทั้งวัน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในรายการขี่เสือเที่ยวครับ แต่ก่อนจะจากกันไปฮะ ถ้าต้องการรู้เรื่องสุขภาพดีๆ พบกันในช่วงสุขสร้างได้บายบีม
ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ คณะนักวิจัยของเราได้เริ่มทำปฏิบัติการเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลในร่างกาย เพื่อให้เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพของเราอย่างครบวงจร โดยที่มีคณะนักวิจัยที่เข้ามาร่วมทำงานจากหลากหลายสาขาวิชาการ เช่นมีมีเคมีอินทรีย์จุลชีววิทยาเภสัชวิทยาชีวเคมีเป็นต้น แล้วเราก็มีได้ทำงานร่วมกับศาสตราจารย์ทางภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของแผ่นดินนะครับ คือที่อยู่ที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะฮะแล้วจากการทำงานร่วมกันตรงนี้ เราก็ยืนยันความรู้ดั้งเดิมของเราว่า ธรรมชาติก็คือสิ่งที่สร้างเม็ดเลือดขาวให้ดูแลสุขภาพด้วยการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล ภูมิคุ้มกันที่สมดุลในร่างกายก็เกิดขึ้นจากความสมดุลของ
ทีเอชหนึ่ง
ที เอช หนึ่งทีเอชสองทีเอชสิบเจ็ดและก็
ที เอชสองที เอชสิบเจ็ดแล้วก็ T regulator
T regulator คราวนี้เราก็มาดูว่าความรู้เหล่านี้เรานำมาใช้อธิบายคุณภาพชีวิตของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นได้อย่างไร
โรคกระเพาะอาหารหมายถึงภาวะที่มีแผลเยื่อบุกระเพาะและลำไส้ถูกทำลาย ถึงแม้จะเรียกว่าโรคกระเพาะ แต่จริงๆแล้วโรคนี้ยังหมายถึงโรคแผลที่ลำไส้เล็ก และโรคลำไส้เล็กอักเสบอีกด้วย เชื่อกันว่าสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากมีกรดและน้ำย่อยในกระเพาะอาหารมากเกินไป จนทำลายเยื่อบุกระเพาะอาหาร ผู้ที่เป็นโรคนี้มักมีอาการปวดท้องเป็นๆหายๆเรื้อรังตรงบริเวณกลางยอดอกหรือใต้ลิ้นปี่ จุกเสียด แน่นท้อง หรือปวดสัมพันธ์กับอาหาร เช่น ปวดเวลาหิวหรือท้องว่าง เมื่อกินอาหารหรือนมจะหายปวด ทั้งนี้เมื่อแพทย์ตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระเพาะ แพทย์จะให้กินยาลดกรด ยารักษาแผลในกระเพาะอาหาร รวมทั้งยากำจัดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหาร ติดต่อกันอย่างน้อย สี่ถึงแปด สัปดาห์ ไม่ควรหยุดยาก่อน เพราะอาการปวดท้องจะกำเริบได้อีก หากไม่อยากกลับมาเป็นอีก ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต โดยกินอาหารให้เป็นเวลา หลีกเลี่ยงอาหารรสเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด เพราะอาหารเหล่านี้จะทำให้น้ำย่อยหลั่งออกมามากกว่าปกติ งดสูบบุหรี่ งดดื่มสุรา หลีกเลี่ยงการกินยาแก้ปวดที่มีแอสไพริน
ก่อนหน้านั้นทานอาหารเป็นยังไงฮะ
ก็ทานอาหารรสจัดด้วยค่ะ ก็ทานสามมื้อแต่บางทีเวลาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หาหมอทั่วไปประมาณสองสามครั้งนะคะเขาบอกเป็นโรคกระเพาะ
อือฮึ
แต่ตอนนี้พอเอายามากินมันก็ไม่ดีเขาก็เลยแนะนำไปหาหมอเฉพาะทางพวกโรคพวกลำไส้พวกกระเพาะโดยตรงนะคะตอนแรกไป ให้กลืนแป้งก่อนประมาณ สามสี่ เดือนเขาก็นัดให้ไปเอายาอยู่ประจำอะค่ะเขาก็ให้อุลตราซาวด์เขาก็บอกเป็นแผลในกระเพาะประมาณสองจุดหรือสามจุดเพื่อนเขาแนะนำก็ลองทานเช้าสองเย็นสองประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็รู้แล้วว่าแบบเราทานเผ็ดได้
แล้วพอทานเข้าไปแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ
ทั้งๆที่รสจัดก็ยังทานได้
ได้ก็ทานปกติ
ค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะคะเราพบว่ามันมีการอักเสบในระบบทางเดินอาหารส่วนบนนะคะซึ่งเกิดขึ้นจากการที่มีระดับ ที เอช สอง มากเกินไป
ครับ
บิมสูตรสีเขียวนี่เราพบว่ามันสามารถเพิ่มระดับ ที เอช หนึ่ง และก็ T regulator ที่จะไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับลงสู่ปกติเพราะฉะนั้นอาการอักเสบของระบบทางเดินอาหารก็ลดลงนะคะ
ครับ อาการอักเสบ ก็ลดลงนะครับ เรามาดูกราฟเปรียบเทียบระหว่างผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์บิมสีเขียวครับกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แป้งนะครับซึ่งแทนด้วยสีเหลืองนะครับ
อือฮึ
เราก็จะพบว่า ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น ที เอช ทรี regulator ก็เพิ่มขึ้น แล้วทั้งคู่ก็ไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้มันลดลง นอกจากนี้ครับการเพิ่มขึ้นของเม็ดเลือดขาวทั้ง ที เอช หนึ่ง แล้วก็ ที เอช สิบเจ็ด ยังไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับเชื้อ H. pylori ที่ทำให้เกิดการอักเสบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคกระเพาะและกรดไหลย้อนคุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างชัดเจน
ก็ดีขึ้นค่ะ
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดที่เราพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Operation บิม เนี่ยก็อยากจะเรียนว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับเป็นอาหารไม่ใช่ยานะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ไปออกฤทธิ์ในการจัดการกับอาการต่างๆโดยตรงแต่มันไปสร้างร่างกายให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ภูมิคุ้มกันที่สมดุลค่ะ
แล้วร่างกายของเราก็จัดการกับอาการเหล่านั้น
ด้วยตัวเอง
ให้เป็นปกติด้วยตนเองนะครับโดยธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียงครับ
ค่ะ
Operation บิม สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ วิจัยและพัฒนาจากสารสกัดมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง